สวัสดีค่ะ มื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมามัดช่อดอกไม้ค่ะพี่น้องค่ะ ช่อดอกพุด ดอกพุดก็บ่อยากสวยดอกค่ะ อยากดำ เพราะว่าดอกพุดนี่ถืกแดด อากาศร้อน สามสี่ มื้อมานี่อยากดำพี่น้องคะ แต่ดอกพุดดกดกเนาะจ้ะ พัชชาก็เลยจะเอามามัดดอกข่าพี่น้องคะ มัดดอกข่าเป็นช่อดอกไม้ไว้ไหว้พระวันศีลวันพระเนาะพี่น้องเนาะ จัดแจกันหรือว่าจะเอาไปใส่บาตรก็ได้ค่ะพี่น้องคะ มัดก็บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากค่ะ พันพันพันไปเรื่อยๆ ให้ระวังมือนิดนึง อย่าลงน้ำหนักมือหลาย เพราะว่าเฮาใส่ด้ายพันนะพี่น้องคะ ใส่ด้ายพันย้านก้านเพิ่นขาดหั้นนะ ก็ลดหลั่นกันลงมาค่ะ เฮาก็เรียงจากดอกน้อยไปหาดอกใหญ่เวลาพันก็ได้ค่ะพี่น้องคะ ก็จะเป็นช่อแนวนี้ล่ะค่ะ พยายามเลือกดอกไม้สดๆนะคะ พัชชาไปเก็บตอนแดดพร้อมพี่น้อง ดอกพุดก็เลยคืออยากเหี่ยวนี่แหละพี่น้องจ้า เออ ก็เรียงกันลงมาแล้วก็พัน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  พันให้ไปทางทิศทางเดียวกันนะคะพี่น้อง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นบ่ พันไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะ บ่โดนดอกค่ะ บางคนเบิ่งก็คือว่า โอ้ย เพื่อสิแล้วอันนึง บ่โดนเด้อค่ะ คำตั้งใจเฮ็ด หลังจากนั้นพัชชาก็เอาก๊อตเทปพันก้านนะคะพี่น้อง ก๊อตเทปหนังไก่มาพันจ้ะพี่น้องคะ ก็จับเป็นช่อกัน ทำเฮ็ดไว้แบบนี้สามดอกเนาะค่ะ สามช่อ หลังจากนั้นก็เอาใบเตยมาจับช่อ เป็นแนวใดเจ้าค่ะ สวยงามบ่จ้า หากเบิ่งแล้วชื่นชอบในผลงานก็ฝากพี่น้องกดแชร์พัชชาแหน่เด้อพี่น้องจ้า มัดช่อดอกพุดไหว้พระเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดแชร์ให้แหน่เด้อ พอสิได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมสืบต่อไปเนาะจ้าพี่น้องจ้า เป็นแนวใดเจ้าค่ะ ถืกอกถืกใจบ่จ้า กดแชร์ให้แหน่เด้อ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ